ว าย จี Entertainment ต้นสังกัดของ BLACKPINK วันนี้ออกมาเปิดเผยนะคะว่า lisa ลลิษามโนบาลติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในขณะที่สมาชิกของวงอีก สาม คน ทั้งจีซู เจนนี่ และโรเซ่ ได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อและกำลังรอผลการตรวจค่ะ โดยแถลงการของ ว าย จี Entertainment ได้ระบุแบบนี้นะคะว่า ลิซ่า แบล็คพิ้งค์ได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ ส่วนสมาชิกอีก สาม คนของวง ยังไม่ได้จัดเป็นกลุ่มบุคคลใกล้ชิด แต่อย่างไรก็ตาม ได้เข้าไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยทันที หลังจากได้รับข่าวว่าผลการตรวจของลิซ่าเป็นบวก และกำลังรอผลการตรวจหาเชื้อ โดยระบุว่าพวกเราได้เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวโดยเร็วที่สุด รวมถึงสตาฟ และได้ใช้มาตรการอย่างเข้มงวดตามหลักเกณฑ์ด้านสาธารณสุข พวกเราจะไม่หยุดที่จะให้การสนับสนุนด้านสุขภาพของศิลปินอย่างเต็มที่ รวมไปถึงทีมงานที่เกี่ยวข้องเป็นลำดับสำคัญสูงสุด และหากมีความคืบหน้าอย่างไร จะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง